สวัสดีค่ะ อยู่กับโบวี่ที่โชว์รูม Isuzu Siamcity สาขาสำโรงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โบวี่จะพามาชมกับ Isuzu Mu-x รุ่น หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ แต่งหล่อๆ เสริมความหล่ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามโบวี่มาชมด้านหน้าเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เรามีใส่ในตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวสเกิร์ตรุ่นสปอร์ตนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะสำหรับด้านข้างของคันนี้นะคะ เรามีใส่ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะกับประตูกับชายบันไดให้ลูกค้านะคะ ล้อเป็น พี อี สามเจ็ด สีดำเงาหลอดสีแดงนะคะ จากร้านเม้งซังนะคะ รัดด้วยยางโตโยโอเพ่นคันที่นะคะ แต่งหล่อๆดุๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านบนเนี่ยเรามีใส่กระจกนะคะ กระจกเป็นแบบรุ่นตัวท็อปนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เรามีใส่ตัวครอบมือจับนะคะ พร้อมกับเบ้ามือเปิดให้ลูกค้านะ เดี๋ยวตามโบวี่มาดูด้านในกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเรามีแถมอะไรให้ลูกค้าอีกนะ อ่า เปิดประตูเข้ามานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะมีใส่ ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ เบาะหนังรอบคันให้ลูกค้านะคะ ในตัวเบาะเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ได้อยากได้เป็นสีอะไรนะ สำหรับคันนี้นะคะ มีใส่จอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ พร้อมระบบทัชสกรีนให้ลูกค้านะ ลูกค้าสามารถดู YouTube นะคะ โดยการต่อตัว Wi-Fi ใส่ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ คันนี้เรามีใส่จอกลางนะคะ ให้ลูกค้านะ จอกลางเนี่ยจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ เรามีใส่สปอยเลอร์นะคะ พร้อมคาดเอวแบบมีไฟนะคะ ให้ลูกค้านะ คันนี้นะคะเรายังมีติดตั้งในส่วนของตัวโช้คฝาท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้านะคะ การใช้งานง่ายนิดเดียวค่ะ แค่กดปุ่มเปิดปิดนะคะ หรือว่ากดจากกุญแจรีโมทก็ได้ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะโบวี่จัดโปรให้ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมแต่งหล่อๆ เต็มคัน full option แบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจนะ ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ค่ะ โบวี่ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ออกรถกับโบวี่ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายอนุมัติง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ จัดไฟแนนซ์ออนไลน์ได้ทั่วประเทศค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ